ต้นสำหรับเดือนพฤษภาคม วันนี้เป็นเวทนานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน แต่ก็ขอบรรดาญาติโยมทุกคน เที่ยวนี้นะอย่าคิดว่าพูดแต่ตลอดเวลา อันตรายที่เกิดร่างกายมีสองอย่างคือไอกับอาเจียน ถ้ามันโผล่มาเวลาไหนก็ต้องหยุดเวลานั้น เมื่อการเรียนกรรมฐานในมหาสติปัฏฐานสูตร วันนี้เป็นเวทนานุปัสสนา เนื้อแท้จริงๆแล้วเวทนานุปัสสนาก็ดีจิตานุปัสสนาก็ตาม เป็นกรรมฐานเก็บเล็กเก็บน้อย ส่วนใหญ่จริงๆก็คืออานาปานุสติ กับกายคตานุสติ ธาตุจตุธาตุฐานสี่ นี่ความสำคัญอยู่ที่ตรงนั้น นี่มันเรื่องเวทนา เวทนาแปลว่าการเสวยอารมณ์ ท่านบอกว่า อารมณ์มีความสุขก็รู้อยู่ว่าอารมณ์มีความสุข อารมณ์มีความทุกข์ก็รู้อยู่ว่าอารมณ์มีความทุกข์ ที่จะได้ อารมณ์ไม่สุขไม่ทุกข์ก็รู้ว่าอารมณ์ไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆมีไหม มี และต่อไปท่านก็บอกว่าอารมณ์ที่มีความทุกข์ ประกอบด้วยอามิส ก็รู้อยู่ว่าอารมณ์ที่มีความทุกข์ประกอบด้วยอามิส หรืออารมณ์ที่มีความสุขประกอบด้วยอามิสก็ทราบว่าอารมณ์ที่มีความสุขประกอบด้วยอามิส อารมณ์ที่ไม่สุขไม่ทุกข์ประกอบด้วยอามิสก็ทราบว่าอารมณ์ที่ไม่สุขไม่ทุกข์ประกอบด้วยอามิส หรือว่าอารมณ์ความสุขหรือความทุกข์ที่ไม่ประกอบด้วยอามิสก็ทราบ ก็ลงความเอาจิตสติเข้าไปรับทราบ ความรู้สึกของใจ อารมณ์นั่นคือความรู้สึกของใจพูดภาษาไทยๆชาวบ้านเราฟังง่ายดี ความรู้สึกมันเป็นสุขหรือความรู้สึกมันเป็นทุกข์ หรือความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์คืออารมณ์สบายมีความเยือกเย็น ต่อมาท่านบอกว่าอารมณ์สุขหรืออารมณ์ทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์มีอามิสไม่มีอามิสคำว่ามีอามิสหมายถึงมีสิ่งของ มีความสุขเพราะการได้เงินได้ทองได้ของใช้ การได้มีความสุขเพราะการได้บุคคลที่เราพอใจหรือสัตว์ที่เราพอใจอย่างนี้เรียกอามิส มีความสุขหรืออามิตร หรือว่าความทุกข์กายทุกข์ใจมาจากคนมาจากสัตว์มาจากวัตถุ นี่เรียกว่าอามิตรเหมือนกันหรือความสุขกายสุขใจทุกข์กายทุกข์ใจสุขกายสุขใจไม่สุขไม่ทุกข์ มาจากสิ่งที่เฉยๆไม่มีบุคคลไม่มีวัตถุไม่มีสัตว์เข้ามาประกอบเป็นอารมณ์ลอยๆอย่างนี้ถือว่าไม่มีอามิตร อามิตรหมายถึงสิ่งของวัตถุหรือคน เข้าใจไหม เข้าใจนะ ไม่ยากขอนี้ไม่ยาก ก็รวมความว่าท่านเตือน ให้รู้อารมณ์ของจิต ความจริงสติเราจะมีการเผลอเป็นของธรรมดา ให้ใช้กำลังของสติสัมปชัญญะว่าเวลานี้มันสุขหรือมันทุกข์สุขเพราะอะไรทุกข์เพราะอะไรหรือไม่สุขไม่ทุกข์ อันนี้ขอพูดย้อนไปหาต้น ที่บอกว่าเวทนานุปัสสนาเป็นกรรมฐานประกอบ หรือว่าเป็นกรรมฐานซ่อมเล็กน้อยพอสมควร เนื้อแท้จริงๆก็อยู่ที่กายคตานุสติหรือกายานุปัสสนา หรือว่าธาตุสี่ ตัวสำคัญที่มีกำลังจริงๆก็คืออานาปานุสติ ทั้งสามประการต้องยืนโรง จะเจริญจิตตานุปัสสนาก็ตามเวทนานุปัสสนาก็ตามธรรมานุปัสสนาก็ตามแต่ว่าสามหมวดที่ต้องยืนตัว ต้องขึ้นต้นก่อน การขึ้นต้นครั้งแรกก็อานาปานุสติกรรมฐาน อานาปานุสตินี่เป็นตัวกำลังคือสามารถทำจิตเป็นสมาธิด้วยฌานสมาบัติ อย่าลืมนะถ้าลืมมาเจ๊งนะ แต่ว่ารู้ลมเข้ารู้ลมออก เป็นการระงับความฟุ้งซ่านของจิต อันนี้มีญาติโยมถามงวดที่แล้ว เขียนจดหมายเข้ามาถาม ว่าเจริญมหาสติปัฏฐานสูตรไม่มีภาวนา จะใช้ภาวนาด้วยได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้ ถ้าจิตมีความสบายใจเรื่องภาวนาให้ภาวนาได้เลย ไม่มีอะไรเสียผลมีแต่เพิ่มผลขึ้นมา อันดับแรกตัวยืนตัวแม้จะเจริญกรรมฐานกองอื่นก็ตาม เราก็ต้องใช้ลมหายใจเข้าออกเหมือนกัน นี่เวลาหายใจเข้ากรรมฐานกองอื่น เราก็ภาวนาตาม หายใจออกก็ภาวนาตาม มามหาสติปัฏฐานสูตร เฉพาะสูตรนี้ท่านสอนเฉพาะสุขปัสสโก การปฏิบัติจึงไม่มีอะไรมากนัก ทรงตัวง่ายๆ แต่ว่าเป็นหลักสูตรที่สูงมาก เป็นหลักสูตรเฉพาะพระอนาคามีกับพระอรหันต์ ฉะนั้นสูตรนี้จึงต้องคิดบ่อยๆพระพุทธเจ้าไปทำเนืองๆตอนนี้จะยกไว้นะ ก็ขออธิบายอานาปานสติให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า หายใจออกรู้อยู่ให้ใจออก อย่างนี้เป็นอย่างหยาบ หายใจเข้ายาวหรือสั้น ออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่อย่างนี้ละเอียดลง ถ้าจะภาวนาด้วยภาวนาว่ายังไงก็ได้ สมมติว่าภาวนาว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถามว่าเข้ากันได้ไหมก็ตอบว่าของพระเจ้าทุกอย่างเข้ากันได้หมด ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธก็ได้เลย ก็สัมมาอรหังก็ได้อะไรก็ได้ทุกอย่างไม่ห้าม นี่ในเมื่อเรารู้คำภาวนา รู้ลมหายใจเข้าออก ขณะใดที่จิตรู้อยู่ ขณะนั้นชื่อว่าจิตเป็นสมาธิ กำลังของสมาธิย่อมไม่เสมอกัน แต่ว่าในมหาสติปัฏฐานสูตรถ้าไม่แยกสมาธิไว้ ท่านใช้ตั้งแต่คณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อยไปเลย กรรมฐาน40ท่านแยกไว้กับเดี๋ยวสมาธิเล็กน้อยสมาธิปานกลาง และสมาธิขั้นฌาน ฌาน1 2 3 4ก็แยกอีก สำหรับบทนี้ท่านไม่แยกก็ขอพูดตามบทนี้ พอหายใจเข้าเรารู้หายใจเข้าใจออกรู้ใจออกจิตเป็นสมาธิ เพราะสมาธิแปลว่าการตั้งใจตั้งใจรู้ลมเข้าลมออก ถ้าภาวนาก็ยิ่งดี อันดับแรกพยายามทรงอารมณ์ให้รู้ลมเข้าลมออกก่อน หรือภาวนาด้วยก็ภาวนาด้วยก็ได้ อย่าเพิ่งไปนึกถึงอย่างอื่นให้จิตทรงตัว ทำเริ่มให้จิตเป็นสุขอย่าบังคับลมหายใจเข้าออก อย่าบังคับอาการให้ใจให้ยาวให้สั้นให้เบาให้แรง ปล่อยลมหายใจไปตามปกติของร่างกาย ทำจิตให้เป็นสุขว่าให้ใจขนาดไหนก็ตามเราต้องการแค่รู้อยู่ ทำไปอย่างนี้แบบสบายจิตไปเดียวเดียวจิตจะเริ่มเป็นสุข หมายความจิตเริ่มไม่กังวล ลมหายใจเริ่มสะดวกขึ้น คำภาวนาถ้ามีก็สบายขึ้นจิตโปร่งขึ้น มีความสบายใจตอนนี้ท่านเรียกว่าเข้าถึงอุปจารสมาธิ แต่ในหมวดมหาสติปัฏฐานสูตรท่านอธิบาย พอจิตเริ่มสบายปล่อยอารมณ์สบายไปตามอารมณ์จนกว่าถึงที่สุดของอารมณ์มัน เมื่อเริ่มมันเริ่มคลายอารมณ์สบายจิตเริ่มจะคิด ก็เข้าไปจับกายคตานุสติ กับธาตุสี่รวมกัน นี่เป็นตัวยืนทิ้งไม่ได้เลยเพราะว่าทั้งสามอย่างเป็นตัวการของอนาคามีอรหันต์ จากกายคตานุสติไม่ต้องไปคิดแต่อาการ32จับรวบยอดคือร่างกาย มันจะมีกี่อย่างช่างมันเป็นแนวทางการปฏิบัติ ถ้านักปริยัติต้องท่องเนี่ย นะไม่คุยกัน ท่องไม่คุยกัน ไม่จะท่องไปตามหมด นักปฏิบัติให้ถือว่านี่คือร่างกาย ร่างกายมีอะไรบ้าง มีกี่อย่างก็ทราบแต่ว่าร่างกายจริงๆมีสี่อย่างคือธาตุสี่ ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ ธาตุดินคือของแข็ง ได้แก่หนังเนื้อเส้นเอ็นกระดูกเป็นต้นนี่คือธาตุดิน ธาตุน้ำคือน้ำลายน้ำมูดน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นต้นนี่คือธาตุน้ำ ธาตุไฟคือความเร่าร้อนในร่างกาย ธาตุลมคืออาการผันไปมา สรุปแล้วธาตุทั้งสี่ที่ประกอบเข้ามาเป็นร่างกาย ไม่มีอะไรดี นั่นเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ต้องชำระล้างอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ชำระล้างขนาดไหนก็ตามร่างกายก็ไม่สะอาด มองในด้านความไม่สะอาดก่อน ก็ได้ตอนต้นนี้เป็นอารมณ์ของพระอนาคามี ถ้าเห็นว่าไม่สะอาดสกปรกความเบื่อหน่ายจะเกิดขึ้น อนาคามีจะเกิดขึ้นแต่เมื่อความเบื่อหน่ายเกิด ความเบื่อหน่ายเกิดจริงๆจังๆแล้วมีสันขาวเกิดขายานร่วมจะเป็นพระอนาคามี ว่าตามแบบไปก่อน อันดับแรกพอเห็นว่าร่างกายสกปรกโสโครก ให้ความสกปรกของร่างกายมันเห็นมั่งไม่เห็นมั่ง บางครั้งก็เห็นบางครั้งก็ไม่เห็นเป็นของธรรมดา ขณะไหนรู้สึกความสกปรกของร่างกายเกิดขึ้นก็ถือว่า เมื่อจิตสะอาดแล้วถือเวลานั้นจิตเริ่มสะอาดลง เวลาไหนจิตเผลอก็เป็นเรื่องของจิตเป็นของธรรมดา ต่อจากสกปรก ร่างกายยังไม่ทรงสภาพไม่มีการทรงตัวจริง คือมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเปลี่ยนแปลงคือแก่ไปทุกวัน มีการป่วยไข้ไม่สบายมีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมีความตายในสุด ก็เป็นจุดที่สองที่เราควรจะเบื่อร่างกาย นอกจากสกปรกมันยังไม่มีการทรงตัวแก่ทุกวันป่วยเรื่อย ในที่สุดก็ต้องตายไม่มีประโยชน์ในการบำรุงร่างกาย ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าเธอเห็นกายภายในและกายภายนอก เห็นกายภายในด้วยกายภายนอกด้วยทั้งกายภายในและกายภายนอกด้วย มันหมายความเห็นกายของเรา ว่ามันสกปรกมันไม่มีการทรงตัวสลายตัวในที่สุดน่าเบื่อ เห็นสภาพกายคนอื่นก็มีสภาพเช่นเดียวกัน นี่จุดเบื่อขั้นของอนาคามีแล้วมาก้าวไปอีกเบื่อหนึ่ง อีกเบื่อหนึ่งก็คือเวทนานุปัสสนา นอกจากร่างกายมันจะไม่ดีแล้ว ธาตุสี่ไม่ทรงตัวมีการเสื่อมเป็นธรรมดา อารมณ์ของร่างกายก็ยังไม่ทรงตัวอีก เวทนาคือการเสวยอารมณ์คือความรู้สึกพูดง่ายๆนี่แปลไม่ออก เดี๋ยวก่อนยาเข้าไปฟังเลยนะ เวทนาคือความรู้สึก สังเกตความรู้สึกของเราว่ามันมีสุขหรือมีทุกข์ ความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์มันจะไม่เสมอกันตลอดวัน บางครั้งตื่นนอนเช้าอาจารย์โปร่งจิตใจสบาย มีอารมณ์เป็นสุข บางทีตอนสายหน่อยใจไม่สบายมีอารมณ์เป็นทุกข์ และบางครั้งจิตไม่ประกอบด้วยความสุขจิตไม่ประกอบด้วยความทุกข์ จิตมีอารมณ์โปร่งเฉย เหมือนขณะที่เราว่างงานนั่งเล่นเฉยๆ ไม่คิดถึงการงานทั้งหมดไม่คิดถึงทรัพย์สินไม่คิดถึงใครแต่ใจสบายปลอดโปร่ง นั่นหมายถึงอเนญชาภิสังขารโอ้ยิ่งไปใหญ่ แดดตัวที่ตัวอเนญชาละ แต่อเนญชาเล็กจะไม่ถึงนิพพานมันคล้ายกันนะ เมื่อต่อมาเราเห็นว่าจิตเป็นสุขก็มีจิตเป็นทุกข์ก็มี จิตไม่สุขไม่ทุกข์ก็มี แล้วก็จิตมีความสุขเพราะอามิสคือสิ่งของบุคคลวัตถุก็มี จิตมีความสุขเพราะไม่อาศัยสิ่งของไม่อาศัยบุคคลก็มี จิตมีความทุกข์เพราะอาศัยบุคคลและไม่อาศัยบุคคลก็มี รวมความว่าจิตไม่มีการทรงตัว คืออารมณ์ของเราอารมณ์ของจิตไม่มีการทรงตัว เดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็สบายใจ พอพูดง่ายๆ ต่อมาก็หวนกลับเข้ามา ที่เราเป็นอย่างนี้เพราะใคร ใครทำให้สุขบ้างไม่สุขบ้างทำให้ทุกข์บ้างไม่ทุกข์บ้าง ถ้าใครทำให้อารมณ์ว่างบ้าง ใครเป็นตัวเหตุ ต้องหาเหตุตัวเหตุจริงๆคือตัวเกิด เห็นไหม ถ้าเราไม่เกิดแล้วเกิดแล้วมีอะไร เกิดมีแต่จิตก็ไม่ได้เกิดนะ ไอ้ตัวเหตุตัวต้นคือตัวเกิด เกิดคือมีร่างกาย เรามีความสุขอย่างนี้มีความทุกข์อย่างนี้ ได้จิตโปร่งอย่างนี้เพราะอาศัยร่างกายเป็นเหตุ เวลานี้เรามีความสุขเพราะความอิ่ม เพราะร่างกายมันอิ่ม ต่อไปอาหารพร่องเกิดความหิวหิวเพราะใครหิวเพราะร่างกาย หิวอารมณ์เป็นทุกข์ สุขอารมณ์อิ่มอารมณ์เป็นสุข ที่เป็นสุขอย่างนี้เป็นสุขอย่างนี้เพราะอาศัยร่างกายถ้าร่างกายไม่อิ่มแล้วก็สุข ร่างกายไม่หิวแล้วก็ทุกข์เราสุขเราทุกข์เพราะร่างกาย ต่อมาอารมณ์ที่เราเสียหรืออารมณ์เราดีก็เพราะร่างกายเพราะเรามีร่างกาย ถ้าเราไม่มีร่างกายอย่างนี้ อาการความหิวจะเกิดขึ้นไหมความหนาวและความร้อนจะเกิดขึ้นไหม อาการป่วยไข้ทางร่างกายจะมีไหม ถ้าเราไม่มีร่างกายแต่จะเหตุนี้จะไม่มีหมด กรมความพระเจ้าที่ว่าจงเห็นร่างกายเราก็ดี ร่างกายคนอื่นก็ดี จะเห็นทั้งร่างกายเราทั้งร่างกายเขา ที่มันมีอารมณ์เป็นสุขบ้างมีอารมณ์เป็นทุกข์บ้างไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง หรือมีความสุขมีความทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์เพราะอามิสบ้างไม่อาศัยอามิสบ้าง เพราะอาศัยความเกิดคือร่างกายเป็นเหตุ ท่านบอกว่าเธอทั้งหลายจงอย่ายึดถือร่างกายของเรา อย่ายึดถือร่างกายของคนอื่นอย่ายึดถือสิ่งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ตัวเบื่อเมื่อกี้นี้มันทุกข์เพราะร่างกายเราเบื่อในร่างกายไปอารมณ์ของอนาคามี ต่อไปทรงใช้ปัญญาร่างกายเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดี มันไม่มีอะไรดีทั้งหมด ถ้าไปคิดอยากจะได้มันต่อไป อยากจะเกิดอย่างนี้ต่อไปกี่ชาติมันก็ทุกข์แบบนี้ มันต้องเกิดมีความสุขต้องเกิดมีความทุกข์บางครั้งก็ไม่สุขไม่ทุกข์ บางคราวต้องอาศัยอมิตรบางคราวก็ไม่อาศัยอมิตร อามิตรคือสิ่งของที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งของร่างกาย ต้องมี อามิตรคือสิ่งของอย่างหนึ่งก่อนอื่นเสื้อผ้าต้องมีนุ่ง อาหารต้องมีกินสตังค์ต้องมีใช้บ้านต้องมีอยู่ ทั้งหมดนี้เราจะหามาได้เพราะร่างกายแต่หามาเพราะความทุกข์ต้องมีร่างกายเป็นเหตุ อันดับแรกพระเจ้าให้สร้างความเบื่ออารมณ์ของอนาคามี ถ้าเบื่อจริงๆนะ แต่ว่าจะเอาเบื่อเอาค่อยๆเบื่อก็ดีกว่าไหมนะเบื่อเบาๆก่อน ฝึกการเบื่อเบาๆอย่าเพิ่งเบื่อทั้งวัน แล้วใครจะเบื่อตลอดกาลก็ได้ไม่ว่านะ วิธีฝึกเบื่อเบาๆหมายความใช้อารมณ์สงัด คำว่าสงัดไม่ต้องใช้ไม่ได้หมายความเวลาดึกเสมอไป เวลาที่เราว่างจากงานเราว่างจากคนว่างจากวัตถุนั่งเล่นสบายๆใช้เวลา2-3 นาทีเป็นอย่างมาก นั่งคิดถึงความจริงว่าร่างกายของเรานี่มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความแก่น่ารักหรือน่าเบื่อ ความป่วยไข้ไม่สบายน่ารักหรือน่าเบื่อ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจคือน่ารักหรือน่าเบื่อ ความตายเข้ามาถึงน่ารักหรือน่าเบื่อ อารมณ์จิตเป็นทุกข์น่ารักหรือน่าเบื่อเป็นสุขเพราะอาศัยสิ่งของน่ารักหรือน่าเบื่อ วัตถุธาตุหาไม่ได้มากเท่าไรก็ตามทีถ้าตายแล้วก็หมดสิทธิ์ในการปกครอง ทรัพย์สินต่างๆเป็นของอื่นไปหาเกือบตาย บางคนหาด้วยทางทุจริตเป็นเหตุให้ลงนรกก็เยอะแยะไป ตายไปแล้วก็ไม่ครองทรัพย์สินของอื่นก็ครองแทน ครองความทุกสิ่งทุกอย่างของร่างกายเป็นของน่าเบื่อ เวลานั้นให้เกิดความเบื่อสักนิดหนึ่งสัก2 นาทีและ1 นาทีก็พอ เลิกจากนั้นมันก็ไม่เบื่อ แล้วต่อไป 2-3 วัน 5 วันวันหรือสักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เกิดเบื่ออีกหน่อย เบื่อครั้งละนิดเบื่อให้มันเบื่อจริงๆให้เห็นจริงๆแล้วมันก็เลิกเบื่อ ทำอย่างนี้บ่อยๆเอาแค่เบื่อนะ ทำอย่างนี้ว่าถ้าอารมณ์มันเบื่อจริงๆเขาแค่นิดแค่หน่อยเพียงเท่านี้ ก่อนที่ท่านจะตาย อารมณ์นิพพิทาญาณจะเกิดกับท่าน เวลานั้นทุกขเวทนามันหนัก อารมณ์ความเบื่อในร่างกายจะเกิด ถ้าความเบื่อเกิดเฉยๆ เวลานั้นท่านเป็นพระอนาคามี ตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาและเป็นพรหมไม่ได้กลับมาอีกไปตีตัวต่อไปนิพพาน แต่ว่าทุกคนที่นั่งนี่ไม่ใช่คนโง่ คนที่เจริญกรรมฐานคนทำบุญเป็นคนฉลาด ไม่ใช่แกล้งชมนะ เพราะว่าไม่ได้โฆษณาให้มาท่านมากันเอง มาทำบุญเองแสดงท่านมีความฉลาดพอ ถ้าไม่ฉลาดก็ไม่เจริญกรรมฐาน นี่คนเจริญกรรมฐานเป็นคนฉลาดก็ไม่ยับยั้งใจแค่นิพพิทาญาณแค่ความเบื่อหน่าย พระพุทธเจ้าสอนอธิฐานสูตรสอนในสองขั้นนิพพิทาญาณกับสังขารุเปกขาญาณ ท่านบอกจงเห็นร่างกายตนเองด้วย เห็นร่างกายคนอื่นด้วย ว่าเป็นของน่าเบื่อ เห็นอารมณ์ของใจของเราก็เหมือนกันของเขาเหมือนกันเป็นของน่าเบื่อสุขบ้างทุกข์บ้างไม่สุขบ้างไม่ทุกข์บ้าง ตอนเบื่อตอนนี้เป็นอารมณ์ของพระอนาคามีต่อไปก็ท่านสอนต่อไป ว่าเธอทั้งหลายจงอย่ายึดถือร่างกายของเราเอาแล้วตรงนี้ อย่าสนใจอย่ายึดถือร่างกายของเรา อย่ายึดถือร่างกายของคนอื่น จงอย่ายึดถือทั้งร่างกายของเราทั้งของคนอื่น ในก็หมายความที่ถ้าชีวิตมันเป็นอยู่ยึดถือได้ แต่ความรู้สึกเกิดว่าถ้ามันตายก็ขอให้ตายเป็นครั้งสุดท้าย ความจริงร่างกายนี้จริงๆมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเพียงแค่ธาตุสี่และธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเข้ามาประชุมกัน มันเกิดด้วยกำลังของกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรม ก่อให้เกิดเป็นร่างกายจิตใจมาอาศัยชั่วคราว เมื่อเวลาร่างกายสิ้นจากสภาพจิตใจก็มาจากร่างกายไปไม่ได้อยู่ด้วยกัน ดังนั้นร่างกายมีสภาพเช่นนี้ ในเมื่อมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่ยึดถือมันต่อไป ถ้ามีชีวิตอยู่ต้องเลี้ยงมัน มันหิวต้องหาให้กิน มันหนาวขอหาของอุ่นมาให้ มันร้อนหาของเย็นมาให้ ป่วยไข้ไม่สบายก็รักษาเป็นการระงับทุกขเวทนา แต่มีความรู้สึกว่าร่างกายจะมีกับเราชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปไม่มีสำหรับเราอีก ในการต่อไปร่างกายนี้ของเราเราก็ไม่ต้องการ ร่างกายนี้ของอื่นเราก็ไม่ต้องการเราต้องการที่สุดคือนิพพาน จุดนี้เป็นจุดสังขารเปรกขยานข้อสุดท้ายของท่าน กรมความว่ามหาติฐานสูตร เมื่อกล่าวถึงเวทนาก็เกิดความรู้สึกว่าความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดี ไม่ใช่เกิดจากอารมณ์ได้เพราะอาศัยร่างกายเป็นเหตุ ถ้าเราไม่มีร่างกายอย่างนี้ ทุกขเวทนาอย่างนี้ก็ไม่มี สุขเวทนาอย่างนี้ก็ไม่มี ความไม่สุขไม่ทุกข์ที่มันเกิดชั่วคราวมาเป็นผีหลอกก็ไม่มี เพราะอะไรถ้าเราไม่มีร่างกายนั่นหมายถึงนิพพาน เตสังงูปสโมสุโขเอ๊ะปสกุลใครมาแล้วล่ะ ปสกุลชันนรงค์เขาแล้ว เตสังวูปสโมสุโขท่านแปลว่าการเข้า คือไม่มีร่างกายนั้นเป็นสุขนะนะ การระงับร่างกายระงับร่างกายได้มันเป็นสุขเขาแปลพูดย่อๆเข้าใจ คำว่าระงับร่างกายใช้ได้หมายความไม่มีร่างกายอย่างนี้ต่อไป ถ้าไม่มีร่างกายที่มีธาตุสี่ เรามีร่างกายที่เป็นทิพย์อย่างเทวดาก็ดี ร่างกายที่เป็นทิพย์อย่างพรหมก็ดีย่อมมีแต่ความสุข แต่ความสุขของเทวดาและพรหมไม่ยืนนาน สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในจุติ แต่ความสุขที่แน่นอนก็คือนิพพาน ฉะนั้นเตสังวูปสโมสุโขข้อนี้การเข้าไปสงบกันนั่นจะเป็นความสุข พระพุทธเจ้าหมายถึงนิพพาน ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคนจะได้มหาสติปัฏฐานสูตรก็ตาม กรรมฐานกองอื่นก็ตามของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ขัดกันนะ แต่ว่ามหาสติปัฏฐานสูตรท่านสอนยั้งไว้ ไม่อธิบายถึงระดับของฌานระดับสมาธิ ให้เริ่มทำวิปัสสนาญาณรูปสมถะพร้อมคณิกะสมาธิเลย เป็นสุขวิปัสสโกอย่างเดียว เป็นขอญาติโยมพุทธบริษัทฟังกรรมฐานให้เข้าใจตามนี้ว่าคำสอนพระเจ้าไม่ขัดกัน วันนี้ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทท่านขอย้อนอีกนิดหนึ่ง ว่าท่านจะปฏิบัติขั้นไหนก็ตามอย่าลืมอานาปานุสติหนึ่งลมหายใจเข้าออก สองกายคตาสติเห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์ร่างกายสกปรกร่างกายเป็นอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาสลายตัว และก็ร่างกายประกอบไปด้วยธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมันเป็นมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข เราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้ตัดร่างกายตัวเดียวเป็นพระอรหันต์ได้ ตอนนี้ไปบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาธิเป็นกรรมฐาน